กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ะร่วมปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม รับเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ ครอบคลุม 5 จังหวัดชายแดนค่ะ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีร่วมกับฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่รับผิดชอบ 5 จังหวัดชายแดน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เปิดปฏิบัติการเชิงรุก ปล่อยแถวกำลังพลระดมกวาดล้าง และป้องกันอาชญากรรมในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและเทศกาลปีใหม่ 2569 เน้นย้ำความปลอดภัยพื้นที่ชายแดน 5 จังหวัดภาคอีสานตอนบน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว และเพื่อเตรียมความพร้อมดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยครอบคลุมพื้นที่รับผิดชอบ 5 จังหวัดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ซึ่งก็ได้แก่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม และมุกดาหารค่ะ
โดยการปฏิบัติงานในครั้งนี้นะครับเป็นการบูรณาการความร่วมมือกันครับระหว่างกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี เจ้าหน้าที่ตำรวจ ฝ่ายปกครอง และอาสาสมัครในพื้นที่ครับโดยมีเป้าหมายหลักนั่นคือสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมาย เฝ้าระวังการลักลอบขนยาเสพติด การลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย และสินค้าหนีภาษีตามแนวชายแดนแม่น้ำโขงครับดูแลความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สิน เพิ่มความถี่ในการตั้งจุดตรวจนะครับจุดสกัดกั้นในพื้นที่ที่เป็นจุดเสี่ยง และแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน พร้อมให้ความช่วยเหลือนะครับและการอำนวยความสะดวกในด้านของการจราจรด้วยครับทั้งการไปและกลับภูมิลำเนาของตนเองครับ
ซึ่งในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่นะคะจะเป็นช่วงที่มีนักท่องเที่ยวและพี่น้องประชาชนเดินทางเข้ามาในพื้นที่ชายแดนจำนวนมากนะคะ ทางกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะคะ จึงได้ยกระดับมาตรการความปลอดภัยขั้นสูงสุด เพื่อป้องกันกลุ่มผู้ไม่หวังดีฉวยโอกาสตรงนี้แหละค่ะมากระทำความผิดนะคะ และเพื่อให้มั่นใจว่าทุกคนจะเฉลิมฉลองเทศกาลอย่างมีความสุขและปลอดภัย การปล่อยแถวในครั้งนี้ถือเป็นการแสดงพลังความพร้อมของเจ้าหน้าที่รัฐ ในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และนักท่องเที่ยวทั่วประเทศค่ะ